เท่าแก่ทุกคนมาแต่เช้าเลยอ่ะ เอ๊ะผู้หญิงสี่เจ้าก็มาด้วย คิดว่าเจ้าไม่ว่างมา <laughs> ข้าได้ข่าวว่า ข้าวสารของชิ่งฟงเหนียนถูกโจรปล้น
อ้าว
<laughs> ปี้เจิ้งก็บาดเจ็บไม่เป็นไรมากใช่ไหม
ผู้หญิงสีข้าวสารของท่านถูกปล้นเหรอถูกพวกไหนปล้น
ถูกปล้นไปได้ยังไง
เป็นไปไม่ได้อูซีไม่เคยมีโจร แต่ว่าระหว่างทางจากอีซิงมาอูซีมีโจรภูเขาทุกที่
เฮ้ยข้าบอกแล้วขนข้าวสารทางบกมันอันตรายโอ้เถ้าแก่เจียงคิดได้ยังไงเนี่ย
เฮ้ยสุดท้ายก็ยกข้าวสารให้โจรไปซะอย่างนั้น
นี่ เท่าแก่ทุกคน ตอนนี้รู้แล้วใช่ไหม ฮะ ข้าเก็บค่าเรือพวกเจ้าเยอะแต่ไม่เสียเปล่ามันคุ้มค่ามาก ทุกคนไม่ต้องคิดมากอย่าไปเชื่อความคิดผู้หญิงคนนี้อาเจียเช่าครับเอาสัญญามาให้เท่าแก่เซ็นแล้ว <laughs> ผู้หญิงสี่ คนดีไม่ถือสาเรื่องเก่า อ่ะสัญญาชุดนี้เป็นของชิ่งฟงเหนียน
เอามาให้ข้าทำไม ข้าบอกแล้ว ข้าจะไม่เซ็นสัญญากับโจร
ได้ ได้ ชิ่งฟงเหนียนรอปิดกิจการ
ชิ่งฟงเหนียนรอปิดกิจการ
ชิ่งฟงเหนียน
รอปิดกิจการ
ข้ามาเพื่อบอกทุกคนว่า
บอกอะไร
นับตั้งแต่วันนี้ชิ่งฟงเหนียน ประกาศปิดกิจการหยุดการค้าขาย
เจ้าจะบ้าเหรอบอกปิดก็ปิด
บอกปิดก็ปิดเท่าแก่เจียงบอกว่าคำพูดข้าคือคำพูดเขา
ชิ่งฟงเหนียนหลายร้อยชีวิตรอกินข้าวอยู่จะหยุดค้าขายให้เขากินให้ตัวเองหรือไง
สามีข้าเป็นเศรษฐีกินอีกสามชาติก็ไม่หมด คนงานทุกคนได้รับเงินชดเชย ข้าจะซื้อบ้านอยู่ริมแม่น้ำซีเพื่ออยู่กับสามีข้า ให้สามีข้าอยู่อย่างสบายใจส่วนข้าก็ใช้ชีวิตหูหยิน เพราะข้า จะไม่เห็นด้วยกับโจรพวกนี้อย่างเด็ดขาด ดูสิเจ้าจะทำอะไรได้ โจกวง
ครับ
ข้าจะกลับก่อน เจ้ากลับไปที่ร้านติดกระดาษแดงที่หน้าร้านเขียนว่า ชิ่งฟงเหนียนปิดกิจการขอบคุณชาวอูซีที่สนับสนุนมาหลายปี ค่อยพบกันใหม่
เจ้าเจ้า
雨水冷洗情不会淡，猛风再吹而不散，愁云和月之间。